พ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ ครับพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ พี่น้องได้ชมกันนะครับแถววัดบ้านผมคือถึงผมจะได้ไม่มากนะครับ ผมก็มีเวลาทุกวันนะครับผมก็เอามาถ่ายคลิปเรื่อยๆนะครับพี่น้องได้ถ่ายนะครับยังเหลือเยอะนะครับ มันป่าป่าป่าที่เขาปลูกไว้นะครับ มันยังเหลืออีกเยอะนะครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ถ่ายได้ถ่ายนะครับยังเหลือเยอะนะครับ มันป่าป่าป่าที่เขาปลูกไว้นะครับ มันยังเหลืออีกเยอะนะครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ถ่ายไรถ่ายได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่าย องค์แรกก็คือหลวงปู่เปี่ยมหลวงพ่อเปี่ยมนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกพ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ พ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ คือไม่จำเป็นว่าเอาเยอะๆเลยไม่ไม่นะครับ เพราะเราทำได้เฉพาะ แรงเรานะครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ คือไม่จำเป็นว่าเอาเยอะๆเลยไม่ไม่นะครับ เพราะเราทำได้เฉพาะ แรงเรานะครับมีความสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับ ก็กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ ตรงที่เผาหลวงพ่อวันนั้นก็เนี่ยตรงนี้แหละนะครับหลวง ทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออกผมก็เพิ่งมาถ่ายนะครับแต่มันเยอะมูลามไปถึงหมู่บ้านทางนู้นนะครับผมก็ยังไม่ถ่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นทุกท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องได้ชมกันนะครับแถววัดบ้านผมคือถึงผมจะได้ไม่มากนะครับ ผมก็มีเวลาทุกวันนะครับผมก็เอามาถ่ายคลิปเรื่อยๆนะครับพี่น้องใกล้จะถึงสามนาทีแล้วล่ะพี่น้องนะได้สองนาทีแล้วนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ก็ ออกมาหาทำคลิปนะครับให้ องค์แรกก็คือหลวงปู่เปี่ยมหลวงพ่อเปี่ยมนะครับ ไรถ่ายได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่ายทางทิศตะวันตกยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ก็ แถวสระน้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ ทางเมนก็ยังไม่ ทางทิศตะวันตกยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ก็ แถวสระน้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ ทางเมนก็ยังไม่ ทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออกผมก็เพิ่งมาถ่ายนะครับแต่มันเยอะมูลามไปถึงหมู่บ้านทางนู้นนะครับผมก็ยังไม่ถ่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นพ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ พ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ จะถ่ายป่าทางนี้นะครับ ในวัดที่ผมยังไม่ได้ถ่ายอีกเยอะนะครับ ป่าฝั่งทิศตะวันตกยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ก็ แถวสระน้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ ทางเมนก็ยังไม่ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง องค์แรกก็คือหลวงปู่เปี่ยมหลวงพ่อเปี่ยมนะครับ ทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออกผมก็เพิ่งมาถ่ายนะครับแต่มันเยอะมันลามไปถึงหมู่บ้านทางนู้นนะครับผมก็ยังไม่ถ่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็น จบการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ วันหน้านะครับคลิปข้างหน้าก็ จะได้ ให้เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีไรถ่ายได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่าย จบการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ วันหน้านะครับคลิปข้างหน้าก็ จะได้ จบการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ วันหน้านะครับคลิปข้างหน้าก็ จะได้ถ่ายนะครับยังเหลือเยอะนะครับ มันป่าป่าป่าที่เขาปลูกไว้นะครับ มันยังเหลืออีกเยอะนะครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ถ่ายไรถ่ายได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่ายครับพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับพ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ ให้เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอครับมีความสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับ ก็กราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ตรงที่เผาหลวงพ่อวันนั้นก็เนี่ยตรงนี้แหละนะครับ หลวงครับพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมก็ถ่ายทำแถวนี้ ให้เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ คือไม่จำเป็นว่าเอาเยอะๆเลยไม่ไม่นะครับ เพราะเราทำได้เฉพาะ แรงเรานะครับ ครับตอนนี้ผมก็ จะถ่ายป่าทางนี้นะครับ ในวัดที่ผมยังไม่ได้ถ่ายอีกเยอะนะครับ ป่า ให้เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี ทุกท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ผมก็ จะถ่ายป่าทางนี้นะครับ ในวัดที่ผมยังไม่ได้ถ่ายอีกเยอะนะครับ ป่าฝั่งทิศตะวันตกยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ก็ แถวสระน้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ ทางเมนก็ยังไม่เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฝั่งทิศตะวันตกยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ก็ แถวสระน้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ ทางเมนก็ยังไม่ ทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออกผมก็เพิ่งมาถ่ายนะครับแต่มันเยอะมันลามไปถึงหมู่บ้านทางนู้นนะครับผมก็ยังไม่ถ่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นทางทิศตะวันตกยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ก็ แถวสระน้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายทางทิศใต้ ทางเมนก็ยังไม่ ทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออกผมก็เพิ่งมาถ่ายนะครับแต่มันเยอะมันลามไปถึงหมู่บ้านทางนู้นนะครับผมก็ยังไม่ถ่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็น ก็ตอนนี้ผมก็ถ่ายทำแถวนี้ ให้เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพ่อสุจิตตาภิรมย์ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับหลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อองค์ที่สองนะครับ องค์แรกก็คือหลวงปู่เปี่ยมหลวงพ่อเปี่ยมนะครับ ให้เจอกันอีกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีไรถ่ายได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่าย จบการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ วันหน้านะครับคลิปข้างหน้าก็ จะได้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ คือไม่จำเป็นว่าเอาเยอะๆเลยไม่ไม่นะครับ เพราะเรา